ข้างหลังก็จะรกหน่อยนะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ pjas J นะคะ ไม่ได้ลง YouTube มายาวนานมากนะคะ วันนี้กลับมาลง YouTube อีกแล้วจ้ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าอายุของ rare ของผึ้งที่มีอยู่นะคะ วันนี้จะมาให้ดูเป็นตัวนี้ค่ะไอศครีมของ iBloom นะคะ เป็น rare version มากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัวนี้นะคะ อายุประมาณเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวขอหาก่อนนะว่าอายุเท่าไหร่แล้ว ทุกคนค่ะเจอแล้วค่ะนี่เลยนะคะเขาทำมาตั้งแต่เดือน 7 ปี 2004 นะคะ ถ้านับไปตอนนี้นะคะ ตอนนี้ปี 2021 นะคะไอศครีมตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 17 ปีแล้วค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 17 ปีจริงๆนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะแกะออกมาเลย จริงๆเพิ่งมีครบทุกสีเลยนะ แต่ว่าคลิปนี้ขอน้องลาวาสีเดียวเลย เพราะว่าเป็นตัวที่ rare มากๆนะคะกลิ่นของน้องตัวนี้นะคะ ก็จะมีความหอมสกุชชี่แบบอ่อนๆนะคะ ไม่ถึงกับมากสักเท่าไหร่นะ ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ เป็นกลิ่นปกติไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรเลย แล้วก็ตรงก้านนี้นะทุกคน น้องสวยมาก สวยจริงๆ สวยเวอร์ๆนะคะ แล้วข้างบนนะคะ เป็นสีลาวาที่สวย สวยสุดๆเลย ของจริงคือสวยมากๆนะคะ ตรงโคนของน้องนะคะ ก็จะเขียนว่าไอศครีมค่ะ คือแบบงานดีมากๆ ปังมากๆค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ ราคาที่เพิ่งได้มานะคะ เป็นหลักหมื่นค่ะ 10,000 กว่าบาทค่ะ ประมาณ 15,000 16,000 นะคะ แล้วตัวนี้นะคะบอกเลยว่าหายากมากจริงๆ สภาพแบบกริบๆนะคะ เพิ่งมีตัวนี้ทั้งหมดประมาณ 5-6 อันนะคะ แต่คลิปนี้นะคะ ก็เอามาให้ดูแค่อันเดียวนะคะ เพราะว่าที่เหลือนะคะ ไก่ไม่ให้เอามาดูเลยค่ะ เพราะไก่กลัวผึ้งบีบค่ะ ก็ตัวนี้จะขอลองบีบหน่อยในชีวิตครั้งแรกเลยหรือเปล่า ทุกคนใจไม่กล้าพอค่ะ ใจไม่กล้าพอจริงๆนะคะ มันสวยมาก ทุกคนดู หมุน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 สุดๆ คือสวยมากนะคะ คือมันดีงามมากๆค่ะทุกคน <sighs> ฟินอะได้ถือของแล้วรู้สึกว่าร่างกายคือแบบกระปี้กระเป๋าแบบฟินนะคะ ทุกคน เราจะขอบีบนิดเดียวละกัน มันนิ่มนะ เอาแค่นี้ละกันค่ะ ก็เพิ่งกลับมาแล้วนะคะ ใครที่อยากให้ลงคลิปก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะ 17 ปี อายุอ่อนกว่าผึ้งนิดหน่อย ตอนนี้ผึ้งก็เกือบจะ 14 ปีแล้วนะคะ ทุกคน ขอเก็บก่อนนะ ใครอยากให้รีวิวตัวไหนก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ แล้วก็อยากให้ผึ้งกลับมาลงคลิปอีกก็ขอกำลังใจหน่อยละกัน ช่วงนี้นะคะ ใครมี TikTok ก็ฝากไปกดติดตาม TikTok ผึ้งด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผึ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ